นี่ไง
เออไม่จับไม่จับ
พายายใสมาเบิงสวนทุเรียน ขุนหาญ ทุเรียนภูเขาไฟ เนี่ย ลูกยังไงเนี่ย <laughs> ถือหัว <laughs> ยังไปยังมาอยู่
เสียวหัวหัว
จ๊ะเอ๋รีวิว มารีวิว มันเป็นดินภูเขาไฟมานุ่งใสเขาจังเอิญว่าอันนี้ภูเขาไฟ เป็นทุเรียนภูเขาไฟพอเป็นดินภูเขาไฟนาเดียพายายใสมารีวิวโอ้นี่อีกหน่อยเขาก็ตัดได้มันมานี่อีกใกล้จะได้ตัดได้ดิมันมานี่
นี่เดือนนี้มันจะเกี่ยวสิเข้าพรรษาแล้วมันสิสุดท้ายเด้สุดท้ายฤดูแล้ว
แม่นบ่
ถ่ายฤดูแล้ว
ดูแล้ว
สุดท้ายฤดูแล้ว
ผมมันออกปีหนึงครั้งเดียว
ปีละเทื่อ
มันไม่ได้ออกตลอดเนาะ
เขาว่ารุ่นที่สองก็มีอยู่แล้วล่ะ
หัวโป๊ะหัวโป๊ะ
อืม
แล้วที่เอาหัวมุมใส่
รุ่นที่สองมันอย่างมันเป็นกลางปีบ่
น้ำน้ำน้
รุ่นที่สองเขาว่ามี
อืม
คือบักเงาะเขาเนี่ยรู้บักเงาะรุ่นสองมันก็มีอยู่มันหนังรุ่นเนาะมันหนังน้อย
นี่มันมีหลายต้นอยู่นี่นะคะเอาเนี่ยใส่ไปยางไปเบิ่งต้นอื่นมาต้นนี้น่าสิใหญ่สุดแล้วมั้งนี่เหลือไว้ถ่ายเฮาถ่ายรูปนี่นี่ มารีวิวสองพ่อลูก
ผมออกไปเหนียวอีกกินนาเกียนว่าอุ้ม
ฮะเอาอีกคอยหยิบก็ได้ตัว
รถไปดีมันนาเกียนว่าเขาจะเอา
เนี่ยมันสิท่านมันนั่นเบิดเลย
อืม
ไปอุ้มไปอุ้มไปที่ถือเรื่อง
เออต้นนี้หลาย นี่อู้ต้นนี้หลายนะถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปต้นนี้น้ำตัวเอาแต่หมวกพ่อไปหมวกพ่อไปอ่ะหมวกพ่อไปพ่อไปใส่มารีวิวพี่น้องอ่ะพ่อมาเอาหมวกมาเอาหมวกพ่ออ่ะเอาร่มไว้นี่ตัวนี้ตัวหน่วยหน่อยบ่หน่วยพ่อใหญ่บ่ใหญ่เท่าตัวนั้นนี่ใส่ต้นนี้
น้อย
ต้นนี้หน่วยน้อยกลัว
ๆที่เขากันไว้ยามันดุยามันขู่บ่ยินนี่ไม่ได้ขู่อยู่บ่เสือมาไว้
มัน นี่พาดเขามัดไว้มันนี่อันนี้มันหนักดีพูนพูนพญาสายพุ่นสองต้นพุ่นยางงามพุ่นไปเบิ่งสองต้นพุ่นไปถ่ายรูปต้นพุ่นดีกว่างามต้นบางไงเดี๋ยวนี่พี่น้องนี่สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งรีวิวทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนค่ะดีจ้ะ